ตอนนี้ก็ชั่งไปแล้วนะครับ
ครั้งแรกของเขา
ก็ร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากัน
และหลังจากคู่นี้แล้วท่านผู้ชมครับอย่าได้ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับ
ครับประธานจัดการแข่งขันนะครับสสเชียงรายนายสัมพันธ์เลิศนวัฒน์ขอขอบพระคุณ
ท่านก็จะพบกับการชกระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยญี่ปุ่นนะครับ
บริษัทไทยเทเลคอมแอนด์คอมมูนิเคชั่นจำกัดมหาชน
ระหว่างสุเดชเอ็ม สิบหกหรือว่าแลมบ้า
บริษัทจัสฟินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองคุณพัฒนาคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ
จะพบกับยูโรโตะ อินดียิมนะครับนักชกจาก
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ซึ่งถ้ามีเวลาเหลือเราก็จะทำการถ่ายทอดสดไปนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นมวยไทยกับญี่ปุ่นและมวยไทยกับสหรัฐอเมริกา
บริษัทกลุ่มชินวัตรโดยคุณพจมานชินวัตร แม่โขงบริษัทสุรามหาราชจำกัด บริษัทเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชนกลุ่มบ้านฉางโดยคุณไพโรจน์เปี่ยมพงสาร
มวยไทยกับ ฝรั่งเศสต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ
และขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางมาถ่ายทอดสด
ไทยก็คือเข้าแข่งขันยุโรป
ณของช่องเจ็ดสีณจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ ขอขอบพระคุณคุณบวรชุติมาโรงแรมริมกกเชียงรายที่ให้การสนับสนุนขอบพระคุณโรงแรมเชียงรายคันทรีโฮมรีสอร์ท ผู้อุปการะและเก็บตัวแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยแซมซั่นอีลิทยิม
ผู้ชมครับตอนนี้นั้นต้องขอ
ขอขอบพระคุณรุ่งเรืองทัวร์นะครับรุ่งเรืองทัวร์รับจัดนำเที่ยวทั้งในและต่างประเทศให้เช่ารถทัศนาจรและจำหน่ายตั๋วเครื่องบิน
ลืมกดรีสอร์ท
แซมซั่นอีลิทยิมนี่หรือว่าแสนเมืองน้อยนะครับ
กดเอ่ยชื่อของท่าน
เป็นแชมป์โลกคนที่ ยี่สิบสอง ของสหพันธ์มวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี เอฟ นะครับ
คู่นี้คงไม่มีการรีรอแล้วนะครับ
เป็นมวยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ยิงเสียงแซมสั้นแซมสั้นขึ้นอะไร
วันนี้เป็นไฟที่
เรารู้นะครับ
ไฟที่หกนะครับเป็นการป้องกันแชมป์โลก
ฮิปโปกาลานั้นไม่เคยถูกน็อกนะครับในประวัติชีวิตวันนี้แซมสั้นจะเป็นผู้บอกให้ว่า
ไฟแรกน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากันนะครับ ฮิปโปกาล่านี่ เคยมาชกกับนักมวยไทยหลายรายนะครับ
แชมป์
นักมวยไทยนี่ไม่สามารถจะน็อกได้ไม่ว่าจะเป็นพิชิตสิทธิ์บางพระจันทร์
คู่นี้ก็คงสนุกสนานสร้างความฮือฮา
เมืองชัยกิติเกษมดาวรุ่ง หรือแม้กระทั่งเขาใหญ่นะครับต่อศักดิ์หรือว่าจะเป็นโอเล่นะครับไม่สามารถจะน็อก
ไม่มีรีรอแล้วครับ
ฮิปโปกาล่านักมวยชาวอินโดนีเซียได้นะครับมาดูวันนี้ทางแซมซั่นอิลิกิมจะน็อกได้หรือเปล่า ประเภททะเลาะไม่เลิกนะครับสั้นยิงซ้ายเข้าลำตัว เริ่มแล้วนะครับ
โอ้โหแซมสั้นยอมนะครับ
ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดให้ท่านได้ชมนะครับที่จังหวัดเชียงราย
จะสนุกสนานขึ้น
แซมซั่นนี่สวมกางเกงสีเหลืองนะครับ
จากที่คู่แรกเราเงียบเหงา
ปักที่เกงว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
เชียร์
สั้นยิงตัดลำตัวอีก
ตอนนี้ไทยกับอินโดนีเซียนะครับ
ฮิปโปกาล่าพยายามสวนเหมือนกัน
อาเซียนด้วยกัน
โอ้โหโดนไปสองหมัด
ครั้งแรกของแซมสั้นนะครับเสียงเชียร์ร้อยเก้าสิบ
วันนี้แซมซั่นนี่ ได้รับสร้อยคอทองคำนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ
แซมสั้นไม่ยอมหนีนะครับ
สั้นต่อยซ้ายลำตัวอีก
ปีศาจติดตัวตลอด นี่คือ
โอ้โหรัวเป็นชุดนะครับ
คู่นี้
ที่ว่านักมวยไทยโดนซ้ายลำตัวอีกโดนซ้ายเข้าหน้า เน้นแล้วนะครับเลือกเลยทีเดียว
ตัวแทนของเขาทรายแกเล็กซี่นะครับก็คือมวยไฟเตอร์ที่ชก
สั้นต่อยซ้ายต่อยลำตัวอีกเล่นลำตัวเข้าไปก่อน
ปางนะครับกำลังจะติดต่อ
สั้นต่อยซ้ายเข้าในอีก
ที่สองแซมสั้นอยู่นะครับ
ไม่รังรอนะครับประเภททะเลาะไม่เลิกเลยทีเดียว ดับเครื่องชนแล้วนะครับเราเริ่มมาต่อยหนึ่งสองโดนหน้าของกาล่า เตะแล้วนะครับ สั้นมัวก่อนนะครับต่อยท้องให้เปิดการก่อน
น่าจะได้ชื่อว่า
สั้น ย้ำแล้วย้ำไปเรื่อยเล่นลำตัวอีก ฮิปโปกาลาติดเชือกอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ ต่อยฮุกซ้ายมาหมัดหนึ่ง ต่อยหนึ่งสองมาอีก แซมสันติดตลอดหนึ่งสองเข้าลำตัวเข้าหน้าย้ำล่วงเข้าไปอีก จ้วงแล้วนะครับจ้วงแล้ว
เชียงราย
เล่นลำตัวเข้าไปอีก
ข้างหน้าอย่ายืนนะครับอย่ายืนนะครับ
ฮิปโปกาลาติดเชือกอยู่นะครับ
ขอความกรุณาข้างหน้าแบ่งกันดู
ติดมุมอับอยู่แซมสันเล่นลำตัวเข้าไปอีก
เห็นใจท่านผู้ชมหลายท่านมาตั้งแต่เที่ยงวันแล้วนะครับ
ขวาเบิกทางเข้าไปต่อยซ้ายลำตัวอีก
ว่าต้องการจะมาให้กำลังใจแซมสันขนาดนี้
ต่อยเอาใจแฟนมวยเลยนะครับเพราะว่ามวยยักษ์คู่เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าอืดไปหน่อยนะครับตอนนี้แซมสันต่อยตามใจแฟนมวยเลยทีเดียวติดอีก
สีนะครับ ที่ ได้จัดมามอบให้แก่พี่น้องชาวเชียงรายก็ถือว่าเป็นการรอนะครับมวยคน
ฮิปโปกาลาพยายามโต้เหมือนกัน สั้นย้ำลำตัวอีก เข้าหน้าอีกหมัดหนึ่ง
หลายคนนะครับ
สั้นฮุกขวาแต่ลำตัวเน้นแล้วนะครับเลือกแล้วต่อยซ้ายเข้าหน้า
ตัวแทน
ยิงลำตัวอีก
มวยประเภทไฟเตอร์
หนึ่งสองเข้าหน้า
น้องชาวเชียงรายเชียร์สิงห์
ฮิปโปกาลาติดเชือกอยู่ติดมุมออกไม่ได้นะครับสั้นเบียดเข้าไปอีก
นะครับ
ปล่อยเอาใจแฟนเลยนะครับ สั้นเน้นอีก พยายามเน้นแล้วฮิปโปกาลาต่อยมาสามหมัด สั้นต่อยซ้ายเข้าอีก ยิงซ้ายอีกหมัดหนึ่ง ต่อยซ้ายลำตัว
วันนี้แลกกันตลอดนะครับ
สั้นติดอีก
ผมเองนั่งอยู่เวทีก็นั่งไม่เป็นอยู่แล้ว
อ่าฮิปโปกาลานี่ ไม่เปิดกับ
หน้าที่ตำรวจทางหลวงที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางมาถ่ายทอดสดณช่องเจ็ดสีจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์บริษัทโอสถสภาเต็กเฮงอยู่จำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ
ยกที่สองนะครับ
เอาละครับ
มาดูกันต่อนะครับแซมสันอีสานหรือว่าแซมสันอิลิกยิม
แซมสันก็ต้องเหมือนกันแต่ว่า
หุกขวาอีก ฮิปโปกาลาเริ่มออกได้แล้วนะครับฮิปโปกาลาเพราะว่าต้นยกที่หนึ่งนี่ติดมุมจนกระทั่งออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในมุมอับตลอด วันนี้ได้รับมาลัยจากแซมสันไป สองพัน บาทนะครับมอบเผื่อไปให้ฮิปโปกาลาด้วย
ทรหดมากนะครับแซมสันจะสามารถ
สั้นย้ำอีกพยายามต่อยเปิดการก่อน สั้นติดอีก
แต่ก็ไม่หนีนะครับแลกกันอยู่ตลอด
เป็นการป้องกันแชมป์โลกของสหพันธ์สหพันธ์มวยโลกครั้งแรกนะครับ ทั้งคู่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากัน สันยิงหนึ่งสองเข้าหน้าของฮิปโปกาล่า สันติดอีก มาชกวันนี้นะครับเอาใจแฟนๆเลยทีเดียวเพราะว่าตั้งใจมาชมมาเชียร์แล้วด้วย
นะครับแซมสันพยายามปิด โปกาล่าอยู่ตลอดเวลา
ย้ำอีกหนึ่งสองหนึ่งสองอย่ายิงลำตัว ต่อยซ้ายเข้าในอีก ฮิปโปกาล่าในการไม่ตกนะครับสั้นรัวหมัดเข้าอีก รัวไว้เรื่อยนะครับ ฮิปโปกาล่าที่ว่าแน่ๆนะครับไม่เคยโดนนักมวยไทยคนไหนน็อก
เอาละครับบวกกันที่โปกาล่าก็พยายามจะหาจังหวะสวนอยู่นะครับ
มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะ โดนน็อกหรือเปล่า
ก็อยากจะได้เข็มขัดเส้นนี้กลับไปฝากพี่น้องชาวอินโดนีเซีย
เพราะว่าชกมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพิชิตเมืองชัยดาวรุ่งเขาใหญ่
แต่แซมสันก็
หรือแม้กระทั่งต่อศักดิ์โอเล่นะครับชกมาแล้วน็อกไม่ได้
ต่อหน้าพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนับแสนคนนะครับในวันนี้
สั้นเบียดเข้าไปอีก
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่มีคนชื่อสมชายที่วัดนะครับก็ไม่เกิดศึกประวัติศาสตร์ครั้งนี้ขึ้น
พยายามใช้หมัด ทะลวงไส้เข้าไปก่อน สั้นติดอีก
แซมสันนั้นหนักนะครับท่านผู้ชมครับตอนชก
ประเภท เงาเพชฌฆาตนะครับยิงซ้ายหนึ่งสองลำตัวต่อยลำตัวอีก
เอาแล้วครับ
ฮิปโปกาลาโดนลำตัวเข้าไป
ครับแต่ว่า
แต่ยังไม่ออกอาการนะครับ สั้นติดอีก
มวยเล่นแปลว่าหนัก
มาแซมสันนี่จอแจติดตลอดนะครับ ย้ำ หนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งสองอีก ย้ำไว้เรื่อย
สำหรับมวยคู่ต่อไปนะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ระหว่างสมเด็จ
เป็นนักมวยไทยที่ชกค่าตัวประมาณสองแสนกว่าบาทนะครับ
ก็เตรียมตัวไว้พร้อมด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นนักมวยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬานะครับในด้านชกมวยไทยมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สั้นยิงหนึ่งสองสามเข้าหน้าอีก
พยายาม
สั้นรัวเข้าไปอีก
ทำหนักเป็นเบานะครับ
ยังไม่เน้นนะครับยังไม่เน้น ชกออกได้เรื่อยนะครับ สั้นติดอีก พยายามต่อยให้เปิดการ์ดนะครับฮิปโปกาล่ายังไม่เปิดการ์ด สังเกตได้ดีนะครับว่าขวายังไม่ตก สั้นต่อยไปเรื่อยนะครับต่อยย้ำไปเรื่อยแต่ว่าไม่เน้นเท่าไหร่โดนฮิปโปกาล่าโต้มาบ้างแล้วนะครับ สั้นโชว์ลีลาการหลบบ้างแล้วสั้นต่อยหนึ่งสองเข้าหน้า สั้นลงอีก ต่อยลำตัวเข้าไป เล่นลำตัวอีกติดมุมแดงหมดยก
ไทยบริษัทรีเจนซี่บลันดีไทยจำกัดและน้ำมันเครื่องเวลลอย
ยกที่สาม มา ในยกที่สองนะครับระหว่างพักให้น้ำนี่ทางฮิปโปกาล่านี่ยังผู้กาพี่เลี้ยงได้แบบสบายๆนะครับในสองยกถึงจะโดนแซมสันนี่ลุยเข้าไปนะครับแต่ว่ายังไม่โดนหนักๆเท่าไหร่ แซมสันพยายามเลือกเหมือนกัน
ตัวแล้วก็ทนไม่ไหว
ฮิปโปกาล่าโต้อีก
เดี๋ยวไม่ได้นะครับ พลังข้าวเหนียวแซมซั่นแบบอีสานเหมือนกับชาว
สั้นเล่นลงลำตัวเข้าไปอีก สั้นตัดลำตัวเข้าไป ฮิปโปกาล่า ยกนี้ไม่ถอยเลยนะครับ
นี่คุณสมุทร
สั้นย้ำไปเรื่อย ย้ำย้ำไปเรื่อยนะครับแต่ว่าฮิปโปกาล่ายังเฉย
เอโปกาลาก็ไม่
แม้แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วในแซมสันในสองยกนะครับ
เช่นนี้ไป
แรงเหลือเกิน
หลายต่อหลายครั้ง
คู่นี้ชกกันถึงสิบสองยกนะครับ
แซมซั่นนั้นแม่นเหลือเกินนะครับ
สั้นหนึ่งสองสามอีก ฮิปโปกาล่า นักมวยชาวอินโดนีเซียติดเชือกอยู่ ยังออกจากเชือกไม่ได้นะครับ สั้น เล่นลำตัวอีก พยายามต่อยให้รอดการ์ดให้ได้นะครับ สั้นต่อยหนึ่งสองเข้าหน้า สั้นย้ำหนึ่งสองเข้าอีก
วันนี้นะครับ
ต่อยได้เรื่อยนะครับไม่ใช่โป้งเดียวจอดแต่ว่าย้ำไปเรื่อย เล่นลำตัวเข้าไป ถ้าเป็นโรคท้องบางเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ สั้นย้ำไปเรื่อย หงแขนนี่ต่อยตัดไปเรื่อยนะครับต่อยหนึ่งสองสามเข้าไปอีกฮุกขวาเข้าหน้าฮุกขวาอีกหมัดหนึ่ง
ทีของเรา
ฮิปโปกาลาโต้เหมือนกัน
เป็นพลังเข้าเหนียว
เจ็บซ้ายเข้าหน้าไปหมัดนึงสั้นต่อยซ้ายลำตัวต่อยหนึ่งสองเข้าหน้า สั้นรัวมารัวชุดนี้ชุดใหญ่นะครับ รัวเป็นชุด เน้นไว้เรื่อยนะครับ
ตอนนี้แซมซั่นต่อยดุเหลือเกินนะครับ ศาสตร์นะครับ ไม่ยอมห่างนะครับ
ว่าฮิปโปกาล่านี่ พอโดนมากเข้า ทำท่าหายนะครับทำท่าจะจุกแต่ว่าหายจุก
พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับที่มวยมัน
สั้นย้ำเข้าอีก หันมาใส่ลำตัว
แซมสันเองก็มีโอกาสโดนกันนะครับเพราะว่าฮิปโปกาล่าพยายามจะหาจังหวะบวกอยู่ตลอดเวลา
สั้นติดเข้าไปอีก สั้นย้ำลำตัวเข้าไปอีก หนึ่งสองเข้าไปฮิปโปกาล่าเตะมุมดูติดเชือกด้วย โดนฮุกขวาอีกบัดนึงมาพยักหน้ามาเลยของขึ้นแล้วนะครับฮิปโปกาล่าโดนแซมสันอัดเข้าไปย้ำออกไปอีกสั้นล้วงลำตัวเข้าไปอีกจ้วงแล้ว ฮุกขวาตัดลำตัวอีก ชกตามใจแฟนเลยนะครับเพราะแฟนเชียร์และเกินชอบอย่างนี้สไตล์ของแฟนๆมวยนี่ชอบอย่างนี้ วันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายนะครับแฟนเนืองแน่นไปหมดทุกมุมนะครับอากาศตรงนี้เย็นสบายไม่หนาวด้วย ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดนะครับ หมดยกที่สาม
นะครับขอขอบคุณบริษัทไทยเทเลคอมแอนด์คอมมูนิเคชั่นจำกัดมหาชนบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองคุณพัฒนาคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจที่ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดในวันนี้
ยกที่สี่นะครับ ขณะนี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดนะครับ
ขอร้องนะครับเขาก็อยากจะเห็นว่า
ร่วมกับบริษัท เอส เอส โปร พินาแปดแปดจำกัดบริษัทในเครือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ
ขออภัยนะครับผมต้องเต้นตามไปด้วยยกที่สี่นะครับ
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายแฟนหมัดมวยวันนี้นะครับมาทุก
ขออนุญาตไอ้
ทั่วสารทิศนี่มาชมกันล้นหลามทีเดียว วันนี้ทางพระท่านนายกรัฐมนตรีนายชวนหลีกภัยนะครับ ชมจนกระทั่งจบคู่แซมสันนะครับนั่งชมจนกระทั่งจบคู่นี้เลยทีเดียว
เขาจะอยู่ต้องนั่งนะ
แซมสันเดินบิดเข้าไปอีก แล้วก็ทางแอนตาซินนะครับเป็นผู้สนับสนุนนักมวย ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทยมวยสากล สั้นย้ำเข้าไปอีก
ว่าเห็นมวยชกอย่างนี้นะครับผมก็คิดว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองจะ ในรัฐบาล
สั้นชกมา
การสนับสนุนมวยไทยนะครับเพราะว่างานนี้แชมป์โลก
ยังไม่โดน เนื้อเนื้อหนักๆนะครับทางฮิปโปกาล่า
มากที่สุดในเอเชียนะครับ
สั้นติดเข้าไปอีก โดนหนึ่งสองเข้าไปมาพอโดนแล้วพยักหน้าให้ต่อยไปอีก
ที่เริ่ม
ตาจะบวมนิดหน่อยนะครับฮิปโปกาล่า
นะครับ
ถ้าโดนน็อกนี่เสียประวัตินะครับเพราะว่าเคยมาชกกับนักมวยไทยระดับแชมป์โลกหลายคนแล้ว
แต่สำหรับวันที่สิบหก
เพราะมวยไทยนี่ไม่สามารถที่จะน็อกทางฮิปโปกาล่าได้นะครับ
พฤศจิกายนนี้ก็ท่านสสพินิจ นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
สั้นเดินต่อยหนึ่งสองเข้าไปอีกย้ำเข้าไปติดมุมแดงอยู่ สั้นต้อนแล้วนะครับต้อนแล้ว
ทั้งหมดสิบคู่
พยายามเน้นเลย มาฮิปโปกาล่าโต้เหมือนกัน
ที่จังหวัดลำปางนะครับในวันที่สิบหกเวลา
โอ้โหหนึ่งสองเข้าลำตัว
นาฬิกานะครับ
ไฟนี้เป็นไฟป้องกันแชมป์โลกไฟแรกนะครับของสหพันธ์มวยโลกในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท
ที่ว่าเงาปีศาจ นะครับ
หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ
ก็พยายามหาจังหวะที่จะสวน กับแซมสันออกมา
ฮิปโปกาล่าออกไปนิดนึง
ยอมนะครับ
มีแยบซ้ายมาก่อน
หลายคนข้างหลังผม
สั้นตามบุกเข้าไปอีกฮิปโปกาล่าต่อยหนึ่งสองสามมาแยบซ้ายเข้าหน้า
ว่า ของทรายคนใหม่
สั้นต่อยหนึ่งสองเข้าหน้าฮุกขวาอีก สั้นต่อยซ้ายเข้าคางสั้นต่อยหนึ่งสองเข้าหน้า ฮิปโปกาล่าต่อยหนึ่งสองโต้มาสั้นเบียดติดอีก สั้นต่อยหนึ่งสองสามสี่เป็นชุดนะครับฮิปโปกาล่าต่อยขวามาหมัดหนึ่ง โอ้โหโดนอีกสามหมัด กาล่าต่อยขวาโดนหนึ่งสองของแซมสัน
สี่ยกผ่านมานี้แซมซั่นไม่หยุด
ซันตินิกโอ้โหโดนขวาของกาล่าไปหมัดหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับ ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีพละกำลัง
ซัน ไม่เน้นนะครับพยายามต่อยไปเรื่อยต่อยให้เปิดการ์ดต่อยซ้ายลำตัว
จึงได้ฉายาว่าแซมซั่น เป็นมวยที่มีพละกำลังมาก
ไม่หนักนะครับ ต่อยสะสมทรัพย์ไปเรื่อย ซันต่อยซ้ายลำตัวอีก
เพราะฉะนั้นตลอดสี่ยกนี้
ซันต่อยซ้ายลำตัว
ถอยและไม่กล้าเดิน
กาล่าโดนซ้ายเข้าหน้าต่อยซ้ายลำตัวอีก ออกยังไงยังออกไม่ได้นะครับติดเชือกอยู่ซันฮุกขวาตัดลำตัวอีก ออกไม่ทันนะครับ มาแซมสันนี่ ชกเอาใจหมดยก
มวยโลกครั้งนี้เกิดขึ้น
ยกที่ห้า
แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างไร
ผ่านมาสี่ยกแล้วนะครับแซมสันเร่งเข้าไปอีก
เห็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งแรกรวมถึง
เร่งตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มชกแล้ว
ของเมืองเชียงรายเรานะครับในการชิงแชมป์โลกถึงสองรุ่นรุ่นยักษ์ก็จบไปแล้วเฮฟวีเวทตอนนี้รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทนะครับระหว่าง
โปกาล่า ตามประวัตินี่ทั้งแข็งนอกแข็งในนะครับ
คือแซมซั่นอีลิทยิมนะครับ
แต่วันนี้จะแข็งนอกออกในหรือเปล่าดูกันต่อไปนะครับยกนี้ยกที่ห้า
หรือสมัยก่อนเขาชกมวยไทยชื่อว่าแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหสักนะครับ
สั้นเดินเบียดติดไปอีก
เขาก็เป็นขวัญใจของประชาชนอยู่แล้วนะครับทุกครั้งที่แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหสักหรือแซมซั่นชกมวยไทยนั้นก็เก็บบัตรผ่านประตูได้
แต่ว่าดูแล้วนี่ฮิปโปกาล่ายังไม่อ่อนเลยนะครับ
ไม่น้อยกว่าสองล้านบาททุกครั้งเลยนะครับเนื่องจากคนไทยนั้นชื่นชอบสไตล์การชกของ
อาการยังสดชื่นถึงจะ ใต้ตาซ้ายจะ บวมมานิดหน่อยสั้นย้ำลำตัวเข้าไปอีก สั้นต่อยให้เปิดการให้ได้นะครับ โดนหนึ่งสองของกาล่าเหมือนกัน
ขณะนี้เราเชื่อว่านะครับวงการมวยวงการ
แต่ว่าทางฮิปโปกาล่านี่สวมเกงก็รถถังอยู่แล้วนะครับสั้นยิงลำตัวอีกย้ำลำตัว
ของ
ย้ำจ้วงเลยนะครับ ฮิปโปกาล่าติดเชือกอยู่ยังออกไม่ได้สั้นยิงลำมา เข้านะครับ พยายามต่อยให้เปิดการให้ได้ สั้นย้ำเข้าไปอีก ยังออกมามี โยกตัวให้ด้วยนะครับโยกตัวให้แซมสันต่อยนะครับฮิปโปกาล่า
เสียง
โดนไอ้
วัชระวัชระก็จังสรรหา
พยายามโต้มาอีกสองหมัด โปกาล่าเย็บซ้ายมาทีหนึ่ง สั้นตามยิงหนึ่งสองสาม ฮิปโปกาล่าต่อยหนึ่งสองเข้ามาอีกต่อยขวามาหมัดหนึ่ง ขวาบนอีก ต่อยเป็นต่อยบอลชิ่งเลยนะครับ ต่อยเป็นชุด โปกาล่ายังออกหมัดไม่ได้
ตลอดห้ายกนี้ก็ยังไม่เคยได้หยุดกันเลยไม่มีการเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็ชกกันด้วยว่า
สั้นเบียดเข้าไปอีก สั้นเบียด พยายามโยกเข้าหาต่อยหนึ่งสองเข้าลำตัว
ทำ
ต่อยซ้ายเข้าในอีก
รับแซมซั่นก็โชว์ให้ได้ชมแล้ว
ฮิปโปกาล่านี่ทนได้นะครับโดนหนึ่งสองไปสองหมัดแซมสัน
อาศัยลูกบวก
สั้นต่อยซ้ายเข้าหน้ามาทำท่าสุดนะครับ
กาก็ไม่
มาแต่ว่าเรียนให้ทราบนะครับว่ารัดเรียกพี่เลยทีเดียวนะครับคือฮิปโปโดนซ้ายลำตัวของแซมสันอีก
เพราะว่า
แซมสันต่อยขวาเข้าหน้า
กาล่านั้นเขาไม่เคยโดน
ท่านย้ำหนึ่งสองอีกต่อยซ้ายลำตัว โบกาลาต่อยขวามาหมัดหนึ่ง สั้นต่อยหนึ่งสองฮุกขวาเข้าหน้า กาลาต่อยขวามา มาแซมสันนี่ต่อยเป็นชุดนะครับ ตามต่อยหนึ่งสองลำตัวอีก พยายามเน้นไปเรื่อยนะครับ แต่ลำตัวบางเมื่อไรนะครับเป็นโรคท้องบางเมื่อไรนั่งเมื่อนั้นนะครับสั้นต่อยซ้ายลำตัวอีกกาลาต่อยขวาเข้าหน้า ต่อยหนึ่งสองเข้าไป สั้นต่อยฮุกขวาอีก ต่อยเอาใจแฟนเลยนะครับแซมสัน
และการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม
สั้นตามติดอีกต่อยซ้ายลำตัว
ได้เหรียญทอง
กาลาโดนหมัดลำตัวสั้นขวาบนซ้ายล่างอีก ฮิปโปกาลาฮุกซ้ายมาสั้นต่อยซ้าย
คุณร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์นะครับบริษัทโอสถสภาเต็กอยู่จำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ คุณสมทรงอานนท์วัฒนากรรมการผู้จัดการบริษัทมิต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทปูนเอเชียจำกัดปูนดีคู่ช่างฝีมือไทยบริษัทรีเจนซี่บลัมดีไทยจำกัดและน้ำมันเครื่องเวลอย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับยกที่หก แซมสันอีลิกฮิปโปกาลาต่อยเหมือนกัน
ลากพยายามปักหลัก
ฮิปโปกาลาเนี่ยพยายามเดินนะครับแต่ยังเดินไม่ออกเพราะว่าแซมสันในประเภท
บาทหลวง
ทะเลาะไม่เลิกนะครับพยายามตัดเวทีให้แคบลง
ตั้งสื่อสาร
โบกาลาโดนหมัดพยักหน้าบอกว่าต่อยมาเลยต่อยมาเลย แซมสันตีนิก มาหมัดขวาเป็นหมัดกระแทกนะครับ
ประเทศอยู่แล้วนะครับ
คล้ายๆกับหมัดแยบแต่เป็นหมัดกระแทกเข้าไปเรื่อย วันนี้ข้อมูลต่างๆนะครับจากนกแลหรือว่าประยุทธ์สายคำนะครับจากเดลีนิวของเรานะครับซึ่งให้ข้อมูลมาเยอะแยะเหมือนกัน ซึ่งเป็นประชาสัมพันธ์ของดาราวิลล่าคาเฟ่ สั้น ต่อยซ้ายลำตัวอีก อย่าเน้นลำตัว ฮิปโปกาลาต่อยหนึ่งสองมาสั้นโยกเข้าไปอีก มาแต่ว่าต่อยเท่าไหร่นี่ ยังไม่โดนแบบว่า จังๆนะครับที่โดนหนักๆเพราะว่าต่อยย้ำไปเรื่อยนะครับ สั้นติดิก
แล้ว
มาพอโดนจังๆไปหมัดหนึ่งพยักหน้าเลยนะครับทางฮิปโปกาล่า
ที่ความเป็นคนทรหดอดทนของอินโดนีเซีย
เบสิกใช้ได้นะครับฮิปโปกาล่าแต่ว่ายังออกหมัดไม่ทัน
ลุย
สั้นลุยเข้าไปอีก
จะไหวไหมครับ ตอนนี้
ตอนนี้มาผ่อนนิดนึง ต่อยหนึ่งสองโดนหน้าสายย้ำเข้าไปอีกต่อยซ้ายเข้าหน้าโอ้โหโดนทุกหมัดนะครับแต่ว่าโอ้โห ยิ่งโดนของยิ่งขึ้นนะครับฮิปโปกาล่านี่เหมือนกับลิงลม ประเภทมีก๊อกสองก๊อกสามมาอีก สั้นย้ำเข้าอีก ติดมุมแดงออกไม่ได้นะครับ พยายามต้อนให้อยู่ในมุมอับ ต่อยซ้ายลำตัวอีก
ขณะนี้เดินทางมาถึง
เน้นอีก ย้ำไปเรื่อยยังออกไม่ได้นะครับ โดนซ้ายอีกบัดหนึ่ง ฮิปโปกาล่าต่อยขวามาฮุกซ้ายมาตามต่อยขวาเหมือนกัน
มาจากอินโดนีเซียนะครับ แต่ดีเหลา มาพบกับนักมวยไทย
ว่าฮิปโปกาล่านี่นักมวยชาวอินโดนีเซียรายนี้นะครับ
ของ ซึ่งจะต้องจดจำเป็นประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับในนามของแผ่นดิน
ยกให้เลยนะครับว่าไอ้ประเภทรัดเรียกพี่จริงๆนะครับโดนไม่รู้จะกี่สิบหมัดจนกระทั่งมาถึงยกที่หกตอนนี้แล้วนะครับถ้าต่อยเข้าหน้าอีกโบกาลาต่อยหนึ่งสองมา
ลาย
ยิงซ้ายแล้วลงสูง นี่ลงไปแล้วนะครับโอ้โหโดนเต็มเต็มหมัดนะครับ ลูกนี้โดนลำตัวเลยทีเดียว ทำท่าไม่เอาเลยนะครับไม่ไหวแล้วนะครับจุกแล้วไม่เอาเลยนะครับสั่นหัวไปแล้วบอกว่าไม่ไหวแล้วกรรมการเลยนับไปจนถึงสิบ เป็นนั้นว่าทางแซมซั่นอีลิกยิมนะครับ เป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ฮิปโปกาล่านักมวยอินโดนีเซียในยกที่หกนะครับ เพราะว่าเล่นซ้ายเข้าไปลำตัวเต็มๆนะครับหมัดนี้ โอ้โหนี่แหละครับบรรดาแฟนมวยภายในมาดูภาพช้าๆอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับหมัดนี้ ปล่อยลอดกาดนะครับ ปล่อยลอดกาดเข้าลำตัว
คุณสมิงขาวครับด้วยเวลาสองนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีครับ แหมเรียกว่าเกือบจะหมดยกนี้อยู่แล้วนะครับ จิ้มเข้าไปเต็มๆเลยทีครับซ้ายตรงนะครับ ป๊อบเข้าไปนี่แหละครับโอ้โหนี่เข้าไป ถึงกับยอมครับอืมนี่จะเป็นนักมวยไทยคนแรกหมัดชุดออกทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งฮุกทั้งอะไรมีเยอะแยะทีเดียวครับแล้วก็ต่อยได้สะใจ
วันนี้ก็ผู้ที่สนับสนุนนะครับบริษัทโอสถสภาเต็กอยู่นะครับเจ้าของ เอ็ม ร้อย ร้อยห้าสิบนะครับ อันเลิศนวัฒน์นะครับเป็นผู้ชูมือทางแซมซั่นนะครับอีลิกยิม วันนี้ชกได้งดงามมากนะครับแล้วก็ในวันนี้ทางช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายนะครับโดยมีคุณอาจใจทศกุลและก็ผมสมิงขาวนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกับรายการปกติ ของสถานีได้ต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีบึงแก่นนครเป็นทะเลสาบเล็กๆ พระธาตุขามแก่นที่น่าสนใจ อนุสาวรีย์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ที่ตั้งตระหง่านกลางเมืองขอนแก่น เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนอเนกประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้มวลมนุษยชาติทั้งแผ่นดิน มหาวิทยาลัยขอนแก่น แดนดินปลูกสารความรู้ของเด็กไทย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ศูนย์ก่อพลังงานสารพลังสู่ของไทยทั้งสยาม
ดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขณะนี้ช่องเจ็ดสี พาท่านพบกับรายการถ่ายทอดสด ที่สนามกีฬา ชั่วคราวมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในรายการศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ป้องกันแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ซึ่งรายการวันนี้ เป็นการกุศลครับเงินรายได้สุทธิทั้งหมดสมทบ